ตอบแล้ว หนึ่ง เมษายน หกสิบหก รายใหม่บัตรคนจนงวดแรก กรณีกดเงินสดตู้ ATM กรุงไทย สวัสดีค่ะทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมก็มาพบกันในวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และก็เช่นเคยทางช่องมาอัปเดตข่าวสาร มาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งแน่นอนวันนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านทางช่องนะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวนะคะสำหรับกำหนดการจ่ายเงินนะคะพ่อแม่พี่น้องกลุ่มรายใหม่ สวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในกรณีที่สอบถามการกดเงินสดสามร้อยจากตู้ ATM ธนาคารกรุงไทย รายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันค่ะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากทุกท่านเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ และสำหรับใครที่เข้ามารับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนข่าวสารที่ดีในครั้งต่อไปค่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะคะ เพื่อการเสียเวลาตามที่พาดหัวข่าวนะคะ ตอบแล้วนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สอบถามกันเข้ามานะคะ ซึ่งก็เหลือเวลาอีกสองวันก็จะได้รับเงินกันแล้วนะคะสำหรับเงินช่วยเหลือรอบใหม่รายใหม่นะคะ เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หรือบัตรคนจนรอบใหม่ ซึ่งก็จะเปลี่ยนไปใช้เป็นบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอย่าลืมผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนธนาคารใดก็ได้นะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะจำนวนผู้ที่ได้รับงวดแรกนะคะ ในวันที่ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีถึง สิบสองจุดห้า ล้านคนเลยทีเดียวค่ะ แน่นอนนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็รอคอยนะคะที่จะได้รับเงินช่วยเหลือค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งรอบใหม่นี้ให้เท่ากันหมดทุกคนนะคะ คนละ สามร้อย บาท ในส่วนตรงนี้พ่อแม่พี่น้องสอบถามกันเข้ามาว่าจะมีการไปกดเงินสดที่ตู้ ATM ธนาคารกรุงไทยนะคะ ออกมาคนละ สามร้อย บาท ซึ่งก็จะอธิบายแบบนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเงินในส่วนตรงนี้ไม่ได้เป็นเงินสดและสามารถกดใช้ได้ เป็นเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคเท่านั้น ใช้แทนเงินสดได้เท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ไปซื้อที่ร้านธงฟ้าประชารัฐเช่นเดิมนะคะ ซึ่งข่าวสารนี้นะคะก็ไม่ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่ได้รับฟังกันมาจากไหนว่าจะมีการกดเงินสดได้ที่ตู้ธนาคาร ATM กรุงไทยนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้ก็มาแจ้งพ่อแม่พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ยังได้ใช้เหมือนเดิมนะคะ รอบใหม่ สำหรับเงินค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงที่สามารถกดเงินสดได้นะคะ ในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนที่สามารถกดเงินสดได้ก็มีเพียงแค่ค่าน้ำค่าไฟนั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ในวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็รอรับกันได้เลยนะคะ ใครที่ยืนยันตนก่อนวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาจำนวนทั้งสิ้นนะคะ สิบสองจุดห้า ล้านคนนะคะ งวดแรกรอรับกันได้เลยนะคะสำหรับสวัสดิการช่วยเหลือต่างๆนะคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่านก็ทราบกันแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ วันนี้มาตอบคำถามคุณพ่อคุณแม่ไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ